สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม pariwat เองวันนี้เราอยู่ในจุดพักใจกันเช่นเคยนะ แล้วก็ผมแต่งตัวเป็นเจ้าแมวที่มีปีก แล้วก็ยืนสองขา หรือมันคือนกวะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่คลิปดองนะครับ คนดูไม่ใช่คลิปดองนะพอดีว่า map ยังไม่อัปเดตนะครับ ก็เลยมีกระทงอยู่นะฮะ ไม่ใช่คลิปดองนะ ไม่ใช่คลิปดอง อันนี้ไม่ใช่คลิปดอง พูดไว้ก่อน พูดไว้ก่อน เดี๋ยวหาว่าคลิปดองอีก เอาล่ะ ก่อนที่ทุกคนจะรับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยละกัน ถ้างั้นเราไปแกล้งคนกันเลยนะครับ เอ้ย เราไปรับชมกันเลยนะฮะ
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ID Pass ID ต้องอายุเกิน 14 วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate 7ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
เฮียเสียงเหมือนพัดลมบ้านผมเลย เสียงอย่างนี้แหละ <laughs> เฮ้ยเขาทำรายการ โอ้ยตัวใหญ่อีกแล้ว โอ้โปรโมทร้านค้าด้วยไม่ดู
ติ๊กบอกใน map ได้อะไรเงี้ยอันนี้คือมันต้องพูดกันจริงๆมันต้องคุยกัน
เฮ้ยหน้าลุงเอกูเพิ่งเห็น ว้า อันนี้เขาทำอะไรกันอ่ะ อยากยุ่งเรื่องชาวบ้าน โอ้เต้ม จะไปโต้วะ เอาเรื่องอย่างวะ ไม่เคยเห็นแมวไง เขาไม่เปิดไมค์กันเหรอ ฮัลโหล bro bro เขามีไมค์หรือปิด อ๋อกูไม่ได้เปิดไมค์เขา
ฮะ
คนไทย คนไทยแหละ ผู้ชายหรือผู้หญิงวะ คาดเดาอยู่ แต่น่าจะผู้ชายนะดูทรงละ น่าจะผู้ชายนะ
สวัสดีครับ
โอ้ผู้หญิง โอ้ฉันเรดาร์พัง ฉันไม่รู้ <laughs> หน้าแมวเนี่ย เหมียว
เมื่อกี้แมวอันนี้แมว
แมว
แมวไง
แมว
เขาแมวคืออะไรวะ
เมื่อกี้แมว อันนี้แมว
มาแอว
อะไรผมมาแล้วครับแปะ เอาข้าวก่อนถามในเกมแป๊บนึง
โอ้เรดาร์พัง โอ้แยกไม่ออกแล้ว เหมียว
ไม่ได้ใส่ค่ะพี่
เดินวนไปวนมาก็จิกแม่งเลย
ไม่ได้ใส่ค่ะพี่อย่าขอค่ะ
อะไรนะพูดอะไรนะก็จิกเลย
ได้จิกมาเลย
ฮัลโหลเทนตีผม
โดนเสกแล้วอ่ะ
มานี่มาเดินตามผมมาไปขอเกม
สุดสวยของพี่ในภาพ ชุดแบบเสื้อเชิ้ตอะ
ไม่นี่มีกรุงเทพไงแต่
ผ้าลินลินอะผ้ามัน
เนี่ยท้องฟ้าร้องบึม
เป็นเสื้อเชิ้ต
ยังไงก็พิมพ์รายละเอียด
อยู่โยกเนี่ยตอนนี้
มืดมานี่นะมืด
ได้ครับผมรอนะ
นกหัว
เฮ้ย
ผมมีอะไรจะให้
ไม่เอาอ่ะ
ได้เลย
ไอ้ดีหลักนี่คือขายแล้วเหรอ
เอ้ยไอ้นี่อีกแล้ว ไอ้ตูตี
อันนี้นกหรือแมวเนี่ย
เป็ดครับเป็ด
ไอ้นกหรือแมวไม่ใช่เนี่ยไอ้ข้างๆเนี่ยนกหรือแมว
โอ้โอ้โอ้
ดูทรงละ
ไฟ
โอ้เด้ดูชายชะกันแต่งดิคนดูดูดิคนดูคิดว่าไง
ตามในตัวละครในเกมเลยละกันสวัสดีครับคุณซุปเปอร์นกฮูก
เออหวัดดีหวัดดีหวัดดี
ไม่มันคือสุดยอดนกฮูก
ซุปเปอร์เลยนกฮูก สุดยอดนกฮูกไปถึงนอนดึกหรือเปล่านะ เพื่อนมันน่าจะเผลอไปโดนใส่ศอกมาโดนพอดีมันเอียงมาเลยก็เลยแบบมองหน้ากันละเอาไงดีมันก็จะพรุ่งนี้ก็จะส่งแล้วก็เลยแบบ
มีแมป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 
แต่เราหลบทัน เราเก่ง เราหลบทัน
ถ้ามันไม่มีคลิปใน TikTok มันก็ไม่รู้หรอก เฮ้ยไม่ก๊อปปี้ได้ด้วยเหรอ
เราเคยโดน เฮ้ยมาก๊อปปี้ชุดเราดิ
ได้ของมาแล้วนะ
ใช่ใช่หวานเจี๊ยบพี่บูมกับพี่พีเลยดิอย่างเงี้ยแหกปากทั้งวันได้เลย
ใช่ แล้วก็เห็นพี่บูมเจิมผนังกำแพงมาหน่อยนึงเอาคอมพี่เจียมไปเจิม CPU กระแทกไปทีนึง
ปึ้งเรียบร้อยไอ้บูม ไอ้บูม ไอ้เหี้ยคนหลัวพี่น้องคู่นี้จริง
ๆบ้านพังไม่เป็นไรคอมกูเป็นอะไรก็พอ
โอ้โหโหโห ก๊อปแล้วยังทำตัวใหญ่อีกนะ
มาหรือเปล่า
อุ้ย อุ้ยทำได้ไงอ่ะ
อ้าว
อุ้ยมันเริ่มเลย
ตัวใหญ่แล้วเสียงมันก็ต้องใหญ่ด้วยใช่ไหมโอ้ย
เอ้า
ตกใจเหรอวะ
ไอ้ทำได้ไงอ่ะ
เสียง
เติมเหรอ
ต้องใหญ่ด้วยเสียงต้องใหญ่ด้วย
อุ้ยทำไงไม่รู้เหมือนกันเนี่ยแฮมสเตอร์ทำมั้ง
แฮมสเตอร์ไหน
อุ้ยจำมั่มเหมือนกัน
อุ้ยตัวเล็กก็เป็นตัวใหญ่เอ้า เอ๊ะอะไรอะ
ทำไมบวมมันจังอะ
เอาไม่รู้เหมือนกันเนี่ยทำไม่รู้
กินเยอะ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 มาก อิ่ม
อ๋อ ขนาดนั้นเชียว
ขนาดนั้นแหละ
เอา
โอ้
อะไรวะเนี่ยเหมือนเจอไททัน
เอาใครคอวอเฮ้ยโดนตืบหรอก
เฮ้ยโอ้ยบี้เลยบี้
เฮ้ยคอวอก็แปลว่าคิดไวไงเป็นคนคิดไว
อ๋อคิดไปไกลเองโทษที
พี่ทำให้ตัวเล็กไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่
สวัสดีครับทำไมพี่ตัวใหญ่จัง
เป็นตัวใหญ่
พี่เปล่าทำไงให้ตัวใหญ่จัง
ฮัลโหลพี่ชายขอหน่อยใหญ่ใหญ่อะแบบใหญ่ใหญ่ยาว
คืออะไรวะอยากใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ยาวๆแล้ว จะ TikToker เฮ้ยเดี๋ยวดิไอ้ตัวละครกูเมื่อกี้
เอาตัว ขึ้นมา ขึ้นมา
ละครขึ้นมา
ตาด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 า เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยคนเดียวกันปะวะ
เฮ้ย
พี่ครับ
เฮ้ย
พี่ครับพี่ครับ
แม่จ๋า แม่
กูเป็นแม่แล้วอ่ะ
ผมตามหาแม่มานานแล้ว
ผมขอจีบได้ไหม
พ่อ
ฮะโอ้ยเรียกพ่อสิลูกเอ้ย
พ่อ
นี่พ่อเอง
พ่อ
นี่พ่อเองลูกเอ้ย
พ่อเป็นไร พ่อเป็นไรอ่ะ
นี่พ่อเอง วันก่อนพ่อไปโดนรถเหยียบมันอ่ะแล้วพ่อก็เลยเป็นเหลือต้นนี้อ่ะเหลือต้นนี้
จบแล้วพ่อกู
พ่อเดินข้ามถนนไม่ดูทางเองแหละ เนี่ยเวลาข้ามถนน
แขนพ่อไปไหนอ่ะพ่อ
เรียกพ่อสิลูก พ่อตัวใหญ่มากแล้วนะพ่อตามหาเองมาตั้ง
อะไรนะพ่อพูดอะไรนะขออีกที
98 ปีอ๋อ พ่อตามหาลูกมาตั้ง98 ปีอ่ะลูกหายไปไหนมา
โอเคพ่อ แล้วหนึ่งพ่อแก๊สเต็มท้องเลย
โอ้โอเคโอเคโอเค โอ้ยเงียบๆก่อนนี่คนจะเล่า แม่ตามหาลูกมาตั้ง29 วัน
น้อยจัง
แม่ตามหาลูกมานานมากเลยนะเว้ย
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอแม่
โอ้ขนาดนั้นแหละลูกเอ้ย
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอสุดยอดเลย
เออขนาดนั้นแหละ
อะไร
หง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 
โค้งอะไรจระเข้จระเข้มันเห่าได้
โอ้โห โอ้โห
พี่ โอ้ไหมเนี่ย
โอ้
โอ้โห ทำไมพี่ชายหน้าตาเหมือนเราเลยอะ
เหี้ย
Stop run away. That's my goal. Come here, my girl.
เอ๊ะ เอ๊ะ
ยังไม่ได้กดยังไม่ได้กดเลย
Stop chasing me, my man. Talk to my girl. Down.
เอ้ย come back กลับมา
No, don't stop trolling me. I do not.
เนี่ย หยุดกิ้ง อย่า
ตามเอาคืนนี้
Stole my girl, guys. Help me there.
เราจะไปหาเขาอะเราจะไปหาเขา
No, babe. Babe, I can't go. I can't going. I can't going. How you go? How you going there? Stop licking my face. Mwah.
โอ้โหพี่ โอ้พี่ขมคอพี่
That tastes good. That tastes good.
So good ล่ะ
I like that. I like that.
จะชอบไม่ใช่เรา
ที่หนุ่มลูกทุ่งห่างฉันเหลือ
เฮ้ยเสียงดัง ปิด ปิดเออ Yo, give my girl back.
มันก็พูดไทยนี่หว่า
ก็มาเกลียดคนโดนคนเกลียดอ่ะดูดิ
You stop stop you stop.
Goodbye.
ไอ้เนี่ยเขาคุยได้
No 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 no.
ดีอะไรหรอกจริง
เออจริง ชัวร์เธอพูดถูก
ไม่ใช่เขาไปแล้ว
ว้าว ตังค์โคตรเยอะเลยครับหมดแล้วครับ
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันไส้เอามันไส้
ตายไงมันไม่มีไรหรอกผมโดนครั้งหนึ่งแล้ว
โอ้โห
อ๋อแบบนี้อ่ะไม่ได้มีดีอะไรหรอกไม่สนุกไม่สนุกอะไร
ใจวาย
ไม่เห็นจะสนุกเลยเขาจะเล่นกันไปทำไมอ่ะ
เฮ้ยพูดงี้เอาไปเลยหนึ่งกระทง
ใช่พี่มันไม่มีอะไรสนุกอะพี่
โดนเล่นแล้ว
ไม่เอาแล้ว
อย่ามาว่าหมิ่นอย่ามาดูหมิ่นจุดพักใจ